สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natni ชารุ่งเรือง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หกทับสามค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดถึงการเปิดทางเศรษฐกิจไทยในยุคโลกาภิวัตน์ค่ะ โลกาภิวัตน์หมายถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกยุคใหม่ที่ตั้งอยู่บนฐานของเทคโนโลยีค่ะ อันนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วในทุกระดับของสังคมมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารมวลชน และก็ยังครอบคลุมด้านการเมืองด้วยค่ะ เศรษฐศาสตร์ วัฒนธรรม และเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็รวมไปทั้งยังมีอิทธิพลในด้านความคิด ความเชื่อของคนจำนวนมากในยุคใหม่ค่ะ ก่อให้เกิดการเชื่อมโยงประสานใน สาม ด้านค่ะ ก็คือ หนึ่ง กระตุ้นให้เกิดการเชื่อมโยงประสานทางด้านเศรษฐกิจระหว่างนานาประเทศ สอง กระตุ้นให้เกิดการเชื่อมโยงประสานทางด้านความคิด ความเชื่อ อารมณ์ อุดมการณ์ เช่นนะคะ ความเป็นแบบประชาธิปไตยค่ะ สาม กระตุ้นให้เกิดการเชื่อมโยง ประสานโลก ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ค่ะ ระบบเศรษฐกิจนะคะ แบ่งออกได้เป็น สี่ หัวข้อใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมหรือทุนนิยมนะคะ คือ หนึ่ง เอกช- เอกชนเนี่ย ข้อดีของมันนะคะ ก็คือ หนึ่ง เอกชนเนี่ยมีเสรีภาพในการตัดสินใจทางเศรษฐกิจตามที่ตนถนัดมากขึ้น สอง กำไรและมีกระบวนระบบกรรมสิทธิ์ในการในทรัพย์สิน มีแรงจูงใจในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนข้อเสียนะคะก็คือ หนึ่ง ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เพราะความสามารถที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล สอง ในกรณีราคาหรือกลไกตลาดที่ไม่ใช่เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพพอสำหรับทรัพยากรของระบบเศรษฐกิจค่ะ สอง ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ ข้อดีนะคะก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางฐานะรายได้ของบุคคลในสังคมค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือประชาชนไม่มีเสรีภาพในการผลิตหรือบริโภคตามตามใจตัวเอง ถูกบังคับหรือสั่งการจากรัฐ สอง สินค้ามีคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ เนื่องจากผู้ผลิตขาดแรงจูงใจ สาม ทรัพยากรทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพค่ะ สาม ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ระบบนี้นะคะมีความใกล้เคียงกับระบบคอมมิวนิสต์ค่ะ แต่อยู่ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมรัฐเป็นผู้ครอบครองทรัพยากรการผลิตพื้นฐานไว้เกือบทั้งหมด และเป็นผู้วางแผนเศรษฐกิจ กำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาพื้นฐาน ค่ะ และอีกระบบสุดท้ายนะคะก็คือระบบเศรษฐกิจแบบผสมค่ะ ข้อดีนะคะก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจที่มีความคล่องตัว มีกลมีการใช้กลไกร่วมกับกลไกราคาในการจัดทรัพยากรของระบบค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะคือ หนึ่ง การมีกำไรของระบบกรรมสิทธิ์ในทรัพยากรอาจก่อให้เกิดปัญหาในด้านความเหลื่อมล้ำทางฐานะ และรายได้ค่ะ ส่วน สอง ข้อเสียที่สองนะคะก็คือการที่รัฐเนี่ยเข้ามาแทรกแซงทางตลาดเนี่ยทำให้เกิดปัญหาฉ้อราษฎร์บังหลวง หรือทำให้มีการบิดเบือนได้ค่ะ สาม ปัญหาเอกชนไม่กล้าลงทุนได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากไม่แน่ใจในสถานการณ์ทางการเมืองของนโยบายของรัฐบาลค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้